สวัสดีค่ะ โอ้ย หนักแฮง เกือบตาย แตงโมพี่น้อง สวัสดีว่าเช้าวันพุธนะคะพี่น้อง เช้าวันพุธ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ที่กลับมาจากเมืองไทย แป๊บเดียวเองพี่น้องเนาะ แป๊บเดียวหนึ่ง แป๊บเดียวเองก็อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ นั่งพักก่อนพี่น้อง เมื่อย พักแล้วก็เว้ากับพี่กับน้องก่อน เมื่อย ย่างมา แต่กี้บ่ย่างไวๆๆๆ คุมื้อนี้เมื่อย มันร้อน มันอากาศเพิ่งจะ ฮอกก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้นี่พี่น้อง ฮอกก็ครึ้ม อันสองสามมื้อที่มานั่นฮ้อนฮ้อน พุ้นนะ ฮ้อนคือกันกับอยู่บ้านเฮาเลย มันฮ้อนมันอ้าว เห็นน้องเกิ้ลวิถีชัย สิงห์แก้ว แล้วก็หงฟ้าหงสาเว้าสู่ฟัง โทรไปเล่นนำน้อง ถามข่าวน้อง เพราะมาทางเยอรมันนะคะ อันฮ้อนแฮงคืออยู่บ้านเฮา อยู่บ้านเฮาก็ยังว่ามีลมมีหยังลวงอยู่ ทางนี้อ้าวอีหลี มันฮ้อน บ้านเขาเจ้าหน้าฮ้อน เดือนนี้ เดือนหน้าก็เซาฮ้อนแล้วล่ะพี่น้อง อากาศก็สิลงหลายเติบอยู่ดอก เพราะว่าสิเข้าไอ้พฤศจิกา ไอ้ตุลาพฤศจิกาเนี่ยเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ใบไม้ก็สิเปลี่ยนสีแล้วเด้อค่ะ ต้นเมเปิลก็จะเหลือง ต้นเมเปิลก็จะเหลืองนี่เห็นไหม บ้านข้างๆ ก็ใบไม้ บัดยามหน้านี่ก็มันก็โลนเด้อค่ะพี่น้อง มันจะร่วง พุ้นนะ น้ำไปไว้กิน แล้วก็ซื้อบักแตงโม แตงโมแน่ กาแฟแน่ พี่น้อง ขนมปัง โอเค ก็สิหิ้วต่อ จะหิ้วต่อละพี่น้อง อ่ะ อาบน้ำสระผมเรียบร้อย ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านโดมิโนพิซซ่าแล้วนะคะ โอ้โห หนักเอาเรื่อง พักสองเทื่อพุ้นเด้อนี่เด้อ เสียงนกน้อย เดี๋ยวออกกำลังกายยามมื้อเช้าพี่น้อง มื้อนี้มีแฮง อ่ะ ยังอยู่บึดใจหนึ่ง มื้อนี้นะคะ แกงหน่อไม้จากประเทศลาว จากบ้านคุณแฟนเนาะค่ะ ที่หน่อไม้ที่เพิ่นตากแห้ง เฮ็ดตากแห้งมาเนาะค่ะ น้องก้อยก็เอามา มื้อนี้ลองมาแกงเบิ่ง มื้อหน้าจั่งสิซุป มาเบิ่งกันว่าแกงหน่อไม้เป็นแนวใด แต่ว่าก็ใส่ยานาง ขั่วยานาง แล้วก็ต้มสองสามเทื่อเด้ แล้วก็ล้างอีกสองสามเทื่อ เพราะว่าเพิ่นรมควันมา เพิ่นย่างมาเนาะ หน่อไม้แห้ง บาดนี้ก็เลยเอามาต้มให้มันอ่อน แล้วก็ต้มใส่น้ำยานางอีก มาเบิ่งกันพี่น้องว่าน่ากินส่ำใด ตาแซ่บส่ำใด สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ นี่แกงหน่อไม้เป็นแนวนี้แล้วจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ หน่อไม้จากคุณแม่นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า มาจากประเทศลาว หน่อไม้แห้งจ้า อันนี้เด้อจ้าพี่น้อง นี่นะ บักแตงโมแซ่บๆ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ